ลุงพลเผยความสัมพันธ์กับแม่น้องชมพู่ หลังผู้บัญชาการตำรวจแถลง จากคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบหายออกจากบ้านในหมู่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ต่อมาพบศพบริเวณเขาภูเหล็กไฟบ้านกกอกในวันที่ 14 พฤษภาคม ห่างจากบ้านพัก 5 กิโลเมตรและมีการชันสูตรพลิกศพมากถึง 3 ครั้ง ก็หาข้อสรุปไม่ได้แน่ชัด นับเป็นคดีสะเทือนขวัญท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์ของสังคม ความคืบหน้าเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่สโมสรตำรวจนายชัยพลวิภาหรือลุงพลเดินทางมาพร้อมด้วยทนายกฤษดาโรหิตดี หรือทนายโนบิตะเพื่อที่จะมารอฟังคำแถลงของพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยว่าวันนี้จะมีความชัดเจนเรื่องการเสียชีวิตของน้องชมพู่อย่างไรบ้าง นายชัยพลวิภากล่าวว่าวันนี้เดินทางมาเพื่อจะรอฟังคำแถลงของทางผู้บังคับบัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าจะสรุปคดีของน้องชมพู่ออกมาเป็นอย่างไรเพราะที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานเงียบๆทำให้ไม่รู้ว่ามีความคืบหน้ายังไงบ้างจึงอยากจะทราบว่าวันนี้ตำรวจมีหลักฐานอะไรที่จะดำเนินคดีกับคนผิดแต่หากตำรวจจะพักการสืบสวนหาผู้กระทำผิดตนเองและป้าแตนจะเดินหน้าเรียกร้องขอให้มีการตรวจสอบหาคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ ส่วนที่ตั้งข้อสังเกตว่า ทันทีที่พบศพน้องชมพู่ทำไมตนถึงทราบว่ามีคนพาน้องขึ้นไป และน้องขาดอาหารตนอยากจะให้ไปดูสถานที่เกิดเหตุด้วยตัวเองว่าทำไมตนถึงพูดออกไปแบบนั้น ซึ่งแม้ว่าวันนี้ผลออกมาจะเป็นอย่างไร ตนก็น้อมรับ จนถึงตอนนี้ตนก็ยังเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นเขาไปเองแน่นอนยืนยันในความบริสุทธิ์ใจ และในวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ตนไม่ได้เจอน้องชมพู่เลย ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ของตนและแม่น้องชมพู่หลังจากแม่ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหลังจากงานเผาศพน้องชมพู่ตนก็ไม่ได้ไปที่บ้านอีกเลยยอมรับว่ารู้สึกแย่จึงไม่ได้ติดต่อกันเขาเปลี่ยนไปมาก จากแต่ก่อนในฐานะญาติที่รู้จักกันมา ซึ่งตนบอกได้เลยว่าถ้าวันนั้นแม่น้องชมพู่ไม่ปล่อยให้น้องอยู่กับสดิ้งสองคนตามลำพังเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นทั้งนี้อยากให้ตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียง ด้านทนายกฤษดาโรหิตดีหรือทนายโนบิตะกล่าวว่าวันนี้มีคำถามอยากฝากไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าตอนนี้ลุงพลพ้นผิดหรือยังเพราะที่ผ่านมามีแต่สังคมเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยไปแล้ว วันนี้จึงอยากได้ยินจากทางผู้บัญชาการตำรวจว่าวันนี้ลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ด้านนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสีกล่าวว่าวันนี้ตั้งใจมาฟังคำแถลงเพื่อหาความยุติธรรมของคดีนี้ ซึ่งส่วนตัวได้นำคลิปเสียงผู้ใหญ่บ้านกกอกที่คุยกับบุคคลปริศนาซึ่งเคยมอบให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปแล้วแต่วันนี้ได้เตรียมมาเผื่อเพราะกลัวว่าผบ.ตร.จะยังไม่ได้รับฟัง ซึ่งวันนี้จะขอยืนยันว่าจะเข้ารับฟังการแถลงข่าวให้ได้ แต่ถ้าหากว่าไม่สามารถเข้าไปได้ ก็จะขอกราบเท้าผู้บัญชาการตำรวจ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่นจะดูใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ คนรอดูก็มี คนถัดไปบอกว่า จบแบบนี้แหละดีแล้วคนตายทั้งคนไม่สนใจไปสนใจแต่คนเป็นผลสุดท้ายตายฟรีที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยกับผู้ได้ดีไปเลยงงชิบหายเลย คนถัดไปบอกว่าท่านก็พูดตรงอยู่ตำรวจไม่ได้บอกว่าลุงพลเป็นผู้ต้องสงสัยใครเป็นคนแต่งตั้งตำแหน่งนี้ให้ลุงพล ก็ต้องไปถามคนนั้น คนถัดไปบอกว่าใช้ชีวิตปกติเถอะค่ะลุงพลแม่เขายังไม่ใส่ใจเลยเดินหน้าทำมาหากินต่อไปส่วนคดีก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของตำรวจเลยค่ะ คนถัดไปบอกว่าคนเราเมื่อมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเราก็ต้องรีบไขว่คว้าเอาไว้ แต่เผชิญเข้ามาผิดเวลาทำไงได้โชคชะตานำพาสิ่งดีๆมาให้ช่วงนี้พอดีเอาใจช่วยนะคะลุงพล หมอปลานี่คนจริงมากค่ะขอบคุณแทนลุงกับป้าที่ดึงลุงกับป้าขึ้นมาจากเหวลึกได้ค่ะ ตีกระแสกลับมาอีกรอบข่าวนี้น่าจะอยู่อีกเป็นปีเลยค่ะ คิดว่าลุงพลจะรู้อะไรเสียเวลาอ่านตั้งนานที่แท้ก็แหกตาเบื่อมากเอาเวลาไปหาข่าวปากท้องพี่น้องที่เขาร้อนดีกว่า คนถัดไปบอกว่าไม่ต้องไปพูดกับคนแบบนั้นเลยค่ะ รู้รู้ไอ้พวกขี้ขลาดนึกว่าจะจับคนร้ายได้แล้ว 1% นี่คือรู้แต่อีก 99% นี่คือไม่ได้เรื่องเลยนะใช่ไหมคะ พูดเหมือนจะบอกว่าหาหลักฐานจับลุงไม่ได้อย่างนั้นแหละแถลงกับไม่แถลงไม่ต่างกันเลยจ้า เขารู้กันทั่วโลกแล้วสรุปว่าลุงยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ใช่ไหม ที่ออกมาพูดเพราะกลัวเด้งยกชุดใช่ป่ะ